พอแล้ว โอ้ คีบลงจีน่ะ
เอาลง เอาพอ เอาออก จมพูดลงเลย จมเข้าไปนะ บอกไปแต่ไม่ได้
ติดหนักครับมื้อนี้ น้ำซึมมาจากฝั่งตรงข้ามครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องก๊อบดั้มซิ่งดินด่วนครับ มื้อนี้มาเบิ่งรถติดครับ 115 จำล้อเลยครับ มื้อนี้ เดี๋ยวอ้อยลงครับ
เอาคือบ่ตัดอ้อยใส่
มันก้นหนูเนี่ยครับ
มันนั่นน่ะ มันลงไปหน้าไหม
เป็นได้ หน้าเปลี่ยนดีบ่
มันบ่ขึ้นดีๆ
เออ หน้าเปลี่ยนดีอยู่ เอากิ๊กเอา
ไปไหมเอา กิ๊ก
เดี๋ยวยืนออกข้างๆ อยู่ไหม ให้มันเห็นดีๆ ไหม
ตุ้มมันต้องตุ้มมัน
โอ้ อดสั้นๆ เจ้ารถออกแล้วอุด
มึงมีสลิงจะเห็นว่ะ
ฮะ
เอาสลิงมัดใส่มอเตอร์ไซค์ด้วย
อันเนี้ยน่ะ เอาต่อยเราด้วยน่ะ เอา อย่าว่า ขึ้นแหม อ้อยเดียวน้อยๆ เองอะบ่เนาะ วาง 5-6 ตันเงอะครับ อ้อยหัวทวงไว้ครับ ดากเอาออกเบิดครับ ใส่ติ่มแล้ว
ตำรวจเนี่ยรับลงไปจับมา
มีรับเลยสิเฮ็ดบ่
บ่เฮ็ดแล้ว
เฮ็ด คือน้อยติ่มมัน
อย่าให้รถคีบติดคือจังงั้นอยู่หั่นเด้อ
โอ้ อ้อยหวยออกก็ได้หรอ ว่าแล้วมันดิ้นได้เหรอรถคีบอะ โอ้ แบตก็มี ไดชาร์จก็ฮอน โอ้ย เฮ้ย เอ็กไป เอ็ก ทวงหน้า ทวงหน้า อย่ามาทวงท้ายครับ
ทวงท้ายเนาะ มันหนักท้าย
จำล้อครับ งัดดากแล้ว เอาเลย โอ้ย เหยียบเบรกไว้ก่อน เอาอ้อยยัด เอาอ้อยยัด นั่นละ เอา
รถมันคือบ่เป็นใจแล้วนะ
มาดู เอาก๊อบถอยขึ้นยัง เบิ้ล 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 พ่อ ปล่อยเลย โอ้ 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 พอก่อน พอก่อน พ่อ ถอยขึ้น ถอยขึ้นรถ ถอยขึ้น มันแล่น เอาอ้อยใส่ก่อน เอาอ้อยใส่ก่อน อย่าพ่อถอย
โอ้ มันจมลงเลยด้วยนะ
แม่น โอ้ มันมาจับ
มันยืนขึ้นแล้วนะ
นั่นน่ะ คนนั้นทางหน้าอีกอะ
โอ้ เอาอีกแล้ว
ขึ้นมาหลายเติบแล้วนะ
แล้วถอยขึ้นไปเพราะ
โอ้ ติดตั้งนานแล้วนี่ล่ะ
เออ คนมาหันอีก
มันยืน
เอาไว้ใช้
ถอยขึ้น เอาไว้ใส่เนาะ ขึ้นจ่อๆ เนาะ มันขึ้นบ่ได้หรอก สตาร์ทยัง เบิ้ลเลย ไปเลย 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 พอ พอแล้ว อู้ ขึ้นเต็มแล้วก็ได้มาเอาลงครับ คันบ่ซั้นได้นอนแล้วนะครับ หักออกไปเลยพ่อ บ่ติดดอก
ถอยอีกหน่อยได้ป่ะจ๊ะ
ถอยอีกหน่อยก็ได้ ครับ หัวยาวครับ ยืนหัวยาวเกิน ครับ เอ้ย กระติกน้ำขวางทางครับ เอาออกเกือบบ่ทัน โอ้ ใส่เต็มแล้วก็ยังได้เอาออก กินข้าวก่อนท่าน พอแล้ว เออ ได้เรียนครับ